อันเรื่องอาหารนะครับเขากินเปลืองบ่ครับกินเขาให้อาหารเป็นอาหารหลักครับพ่อ
อาหารหลักบ่มันบ่มีหลักมีแต่หาได้หยังก็ให้กิน
โอ้แสดงว่าเลี้ยงง่ายแฮง
เลี้ยงง่าย
โอ
คัน้ มีห้ำซื้อห้ำได้ก็เอาห้ำ แหน่
โอ้
คันมีข้าวแห้งก็บ่แต่มีผู้ขายให้เราก็เอามาไว้ก็ต้มใส่ข้าวใส่อั่นผัก
อืม ให้มื้อละจักเทื่อครับพ่อ
สองเที่ยเช้าแลง
โอ้คอกจังซั่นเขาก็บ่ออกบ่ครับนั่น
บ่ นอกจากเขาสิอยากผสมพันธุ์เขาจะหมุนไปเองเขา
<laughs> อ๋อมันสิออกไปผสมเองมันเลย
แม่น
ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันครับฉลามทองเนตรครับพี่น้อง
อ่า
มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งครับหมูเหมยซานครับ
หมูเหมยซานหมู
อ่า เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อนนะครับเนาะพ่อครับสวัสดีครับผม
พันธุ์พื้นเมืองก็มี อ่าสวัสดีครับอ่า
พ่อชื่อว่าจังไดครับผม
คุณชื่อเรียนกับชื่อพ่ออด
พ่อออดเนาะครับเนาะอืม
เออชื่อนี่ก็ชื่อมนตรีพลพิพัฒน์
อืมพิกัดอยู่ไสครับอยู่นี่
อ่า อยู่นี่พิกัดอยู่ บ้านป่าหวายหมู่สี่ตำบลป่าโมง
อืมบ้านประมงจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
อ่า อุบลอำเภอเดชอุบลเฮานี่ละ
อืมโอ้เลี้ยงหมูเป็นหมูหยังครับพ่อนี่
ตัวนี้หมูไทยผสมหมูเหมยซาน
อืม
อ่า
เฉพาะตัวเดียวนี่บ่ครับ
เฉพาะตัวเดียว
ตัวนั้นเลยครับ
ตัวนั้นหมูไทย
อืมหมูไทย
ตัวนั้นเหมยซานนั่นลูกลูกพระเทพพระราชทานมาเลยไม่เฮ็ดพ่อพันธุ์เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่น
โอ้นั่นบ่ครับ อู้แบบใหญ่แบบยาวเนาะครับเนาะพายางเบิ่งนะครับ
อ่า
อืมคอกก็เฮ็ดแบบง่ายๆเลยเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดแบบง่ายเอาธรรมชาติธรรมชาติ
โอ้มันบ่ดื้อบ่ครับพ่อ
บ่
อู้นี่นี่ได้จักปีแล้วครับ
ตัวนี้ห่วย สิบละเด้
สิบปีแล้ว
สิบปี
โอ้เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเลย
เป็นพ่อพันธุ์อยู่นี่ประจำ
อู้ยาวแฮงเนาะครับหูตกเลยเนาะครับนี่
หูตก
โอ้เบิ่งติครับหูแขวก็เป็นตาย้าน
นี่ลูกขนาดลูกมันนี่นี่ นี่
ใช่ครับ
นี่ลูกเหมยซาน
อืม
พา
นี่บ่ครับลูกเหมยซาน
แม่นพาออกมานี่ก็ไปเฮ็ดแม่พันธุ์
อู้ งามเนาะครับเนาะ
นี่ละลูกตัวนั้นละ
ยาวใหญ่ครับ
จังว่า รอบหน้าว่าสิสม ตัวใหม่ว่าจะให้พอมันสมลูกมันื
อ มเขาจะเปลี่ยนสายเลือดแม่นบ่ครับ
เนี่ย จะเปลี่ยนสายเลือด พอมันคือสมได้ม้วนแม่เก่า
อ๋อ อ๋อมันมีแม่เก่าอยู่ตัวนี้ลูกมัน
แม่แม่เก่ามีสองแม่
ม่านคือกันบ่ครับนี่
ตัวนี้ ม่าน
โอ้ม่านได้จักเดือนนะครับ
ไม่ได้สามเดือนใกล้จะออกแล้วอีกเดือนนึงจะออกขึ้นว่า
โอ้ มีจักแม่ครับทั้งเบิดนี่
ท้อง อยู่นี่มีอยู่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดแม่แต่ว่าพอท่านได้สมสองแม่
โอ้ยบ่ทันได้สมสองแม่เป็นหมูใหม่มาติครับโอ้หมูน้อยก็มี
พอแต่ขอดสองแม่นี่ นี่ละพอแต่ขอดแม่นี่
โอ้ จักเดือนครับเขาออกนี่ตั้งแต่สมต่างท้องมานี่
มันคือ คันคลอดแล้วก็ประมาณ บ่ถึงเดือน
อืมกับยานมแม่นบ่ครับ
เขาจะมาเอา แม่น
โอ้นอนนำกันไปเลย
อยู่นำกันกินนมแม่ได้ก็ได้หมูม่วนอยู่นี่หูวัดสู่แม่
โอ้
ล็อกไว้คันแม่ได้ไก่สิออกล็อกไว้บ่ให้เขาไปดูดของเขาเห็นอยู่กับม่วนแม่มีลูกแล้ว
อ๋อย่านนมมันเบิดก่อน
ย่านหัวนมมันเบิดก่อน
โอ
<laughs> ลูกออกมารุ่นมันจะบ่สมบูรณ์
้โอ้ยตาหักแข้งครับ อืมประมาณเดือนหนึ่งบ่พ่อมัน
แม่นเดือนหนึ่งจะเฮาจะเอาออกเลย
ยานม โอ้ลูกก็มา นี่ครับตาหักแข้งครับนอนคลอเคเลียอยู่นี่ เป็นแม่แรกบ่ครับพ่อ
ลูกแม่แหลก
โอ้ตัวนี้เป็นลูกแม่แรก
ลูกแม่แหลกจังว่า
ออกแยกตัวครับตัวนี้
ไม่ออกแม่แหลกมันออก สิบเอ็ด สิบสองตัวเลี้ยเก็ดตัวเต็งตายท่าน
อืมเจ้าของบ่ได้เบิ่ง
เจ้าของมันมันออกกลางคืน
<laughs> ออกกลางคืนโอ้ได้สิบเอ็ดตัวแม่แรกโอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหมูชุดแรกบ่ค่อยใหญ่นะครับ
เพราะแต่ได้อาทิตย์เดียวนี่
อาทิตย์เดียวอ๋อ
แม่น
ตัวนี้ก็ออกคือกันบ่ครับนี่
แม่น
อู้นอนเฮ็ดเอกเล็กอากลากอยู่
<laughs>
เขาบ่เขาบ่ อันกัดกันบ่ครับ
ก็บ่เป็นหยังก็ หายกันแหน่ยามกินกิเอิ่นกินเนีย
อืมธรรมดา
คันใส่เตาเนี่ยก็อยู่คนละฝั่งได้
อ๋อ ใส่ครับไปเบิ่งม่วนนั่นอีกนะจักหน่อย
อืม นี่ละม่วนแม่ใหม่ก็จงไว้ตัวเฮ็ดแม่พันธุ์โอ้ยน้ำใส่ยางแตก
โอ้
หัวเหยียบติล่ะใส่ยางก็ได้
อ๋อได้ขายเรื่อยๆแม่นบ่ครับพ่อ
ขายเรื่อยๆพอแต่ใหญ่มากเขาก็มาเอาเลย
อืม มาเอาเลยบ่ครับ ซ้ำออกนมนี่ขายตัวจักบาทครับพ่อ
ขายตัวละแปดร้อย
โอ้แปดร้อยงามๆเลยเนาะครับเนาะ
เนี่ย เนี่ย นี่ว่าเสียไว้
โอ้ตัวนี้แม่ใหม่บ่ครับนี่
แม่นพอแต่เอาไว้บ่ทันได้ ผสมอยู่อีกเดือนกว่านี่ล่ะ
โอ้ เนื่องจากว่ามันขายดีแฮงเนาะครับเนาะ
แม่น
ยามหน่อยๆก็ อ่าหลักๆก็มีพ่อค้าหมูหันเนาะครับเนาะมาเอา
พ่อค้าหมูหันมาจองอยู่ไว้มาซองวันสู่อาทิตย์นั่นแหล้ว
สู่อาทิตย์เลย
สู่อาทิตย์
อืม ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ต้องจองไว้เนาะพ่อเนาะสิเอาไปเลี้ยง
เขา แม่บ่ให้จอง
อืม
คันจองแล้วมันสิเสียความเว้ากัน
อ๋อ
บางเที่ยผู้เขามาอยากได้ไปเลี้ยงก็มีจังซั่นน่ะ
อ๋อ
เขาจังว่าเขาเที่ยวมาเมืองคันพอเอาเขาก็เอา
ถ้าพ่อเอาก็จังมาซองเรื่อยๆโอ
แม่น คัน้จองไว้มันมันสิเสียความเว้ากัน
อ๋อพี่ครับแม่นี่ก็มีโอ้มักตะขอกนะครับง่ายๆเลยบ่บ่ดื้อเนาะครับเนาะ
นี่ก็ นี่ บ่ดื้อนี่ก็ใกล้จะออกคลอดแล้วนี่
โอ้ใกล้จะออกคลอดแล้ว
อีกบ่ถึงเดือน
อีกบ่ถึงเดือนก็ออกอีกแล้ว
คิดว่า แม่น
ปกตินี่เป็นแม่เก่าหรือแม่ใหม่ครับตัวนี้
ตัวนี้แม่เก่านี่ก็แม่เก่า
อืม
หมู
มันออกทีละจักตัวครับแม่นี่
แม่นี่ก็รอบของห่างกันได้สิบสอง
สิบสองบ่หลุดสิบเนาะครับเนาะ
บ่หลุดสิบ
อู้มาตรฐานเลยครับนี่ ท้องแอนแรงแสงได้จักปีครับตัวนี้
แม่นี่ได้สิบห้าปีแล้วนี่
อืมสิบห้าปี
แม่น
โอ้ ถือว่าคุ้มค่าแล้วเนาะครับเนาะ
<laughs> โอ้ย
เลี้ยงซะครับ
ขาย ขายปีละสองชุดก็พอลูกมันนะนะพอได้ใจ
อ่า โอ้ พอได้ใส่เลยเนาะครับหมุน
พอได้หมุนเวียนต่อไป
เป็นเงินหมุนเวียน
นี่คอกมันจะแคบม้วนมันจะกัดกัน
มีหมูขาวนำ
นี่คันเฮาหมูขาวมาพานจะออกแนวนี่
อ๋อ
พาหมูขาวได้นี่
พาหมูขาวบ่ครับนี่
แม่น
ทดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ทดลองหมูหมูเขาเฮ็ดก็เลยแบ่งเขามาเขามาเลี้ยง
อืม
บ่มันม่วนอยู่นี่เด้หมูเขาเฮ็ดแล้ว
เฮา เฮาบ่ได้ลาดพื้นอีหยังแม่นบ่ครับพ่อ
คันลาดพื้นนาฮ้อนมันจะบ่ค่อยดีมันจะบ่ได้เกียกต้ม
อืมเขามักเหมือนงัวควายนี่บ่ครับเหมือนเหมือนควายเนาะ
แม่นม่วนนี่คันฮ้อนมากก็จะเกียกน้ำเกียกต้มจะว่าหดให้มันมีหม่องซุ่มมันจะ
โอ้มันก็สินอนอันนี้มันจะบ่เครียดเนาะพ่อเนาะ
จะผู้ลงคนเออผู้ลงคนก็จะเฮ็ดหมูลุ่มคันคันเฮาเทปูนเฮาต้องมีเวลาอาบน้ำให้มัน
อืม
อันนี้เฮาก็สิ
อย่างน้อยๆก็มื้อละเทื่อแม่นบ่ครับ
ไม่คันหน้าฮ้อนนี่มันต้องสองสามเที่ยพุ่นเด้คันเป็นหมูนี่มันมันมันฮ้อนเร็ว
โอ
แต่ว่าเฮ็ดแนวนี่คอกมันจะซุ่ม
้
ยามฝนก็บ่เป็นหยังยามฝนมันก็อยู่ได้
ครับ แล้วเรื่องเรื่องโรคนะครับ มีมีบ่ครับ ปัญหา
หมูม่วนนี่บ่ค่อยเป็นโรคหมูไทยเฮานี่
หมูเหมยซานนี่บ่ค่อยมี
แม่นหมูเมซานผสมหมูจีนเฮานี่บ่ค่อยมีโรค
บ่ค่อยมีเลย
แต่ว่าคันอยากมั่นใจก็ฉีดยาวัคซีนไว้แต่ว่าบ่ได้ฉีดจักเที่ยได้ล่ะ
อืม <laughs> ก็บ่มีปัญหาหยังเนาะครับมีแต่ขายนำบ่ทัน
<laughs> บ่มีปัญหา แต่ขายนำบ่ทัน
<laughs>
มึงกัดกันนี่บ่
อืม
ยามกินเหี่ยคันเหี่ยห้างเดียวสิคันเหี่ยห้างโล่งเนี่ยมักจะญาดเหี่ยกัน
อ่า แล้วเว้าถึงอันเรื่องอาหารนะครับ เขากินเปลืองบ่ครับ กินเขาให้อาหารเป็นอาหารหลักครับพ่อ
อาหารหลักบ่มันบ่มีหลักมีแต่หาได้หยังก็ให้กิน
โอ้แสดงว่าเลี้ยงง่ายแฮง
เลี้ยงง่าย
โอ
คัน้ มีห้ำซื้อห้ำได้ก็เอาห้ำแหน่
โอ้
คันมีข้าวแห้งก็บ่แต่มีผู้ขายให้เขาก็เอามาไว้ถ้าต้มใส่ข้าวใส่อั่นผัก
อืม ให้มื้อละจักเทื่อครับพ่อ
สองเที่ยเช้าแลง
โอ้คอกจั่งซั้นเขาก็บ่ออกบ่ครับนั่น
บ่นอกจากเขาสิอยากผสมพันธุ์เขาจะหมุนไปเองเขา
<laughs> อ๋อมันสิออกไปผสมเองมันเลย
แม่น
ตัวเถิกก็นอนอยู่หั้นบ่ได้มากวนหมู่
ตัวเถอะก็ คันหมูแมวไปแล้วก็นำเขามาคือกัน
อ๋อ
แต่ว่ามันได้หมุนไปหามันตัวใหญ่
<laughs> อ๋อ มันตัวใหญ่ มันก็จะมีปัญหาแต่ช่วงไอ้
ผสมพันธุ์
มัน มันขึ้นเนาะครับเนาะมันตกมัน
มันขึ้น คันเฮาคันเฮาเฮ็ดประตูไว้ดีเปิดออกมันก็บ่เป็นหยัง
ช่วงผสมพันธุ์ โอ้มันก็จะ
เออยามมันขึ้นมันเป็นเองมันดอกหมูเฮาสังเกตบ่เลยคันมันขึ้นเฮาก็ปล่อยใส่กัน
เข้าออก อ๋อ เวลาไก่เข้าไปอยู่นี่มันกัดไก่กัดหยังบ่ครับ
บ่แต่ว่ากลางคืนจะเอาอยู่คันกลางเว้นนี่บ่เป็นหยังกลางคืนเพิ่นบ่เห็นหุงแน่นี่เอาอยู่
<laughs> อ๋อ แต่ไก่ก็นอนเทิงๆเนาะครับเนาะ
แม่นไก่ก็นอนอยู่เทิงๆ
โอ้ เบิ่งดีแล้วครับ
คอกก็พังเบิดแล้วละท่านมีเวลาเฮ็ดอยู่
อืม แต่ซ้ำนี่ก็มันก็หูคู่ถือว่าหูความเนาะครับ
พอได้สนห่ม
คน ขนาดคนมาต่างถิ่นก็ยังบ่บ่ทางดังบ่หยังนะครับหมู่บางตัวนี่
บ่ได้ม่วนนี่บายได้เบิด
มัน เข้า เข้าใกล้บ่ได้เด้ <laughs> อ่า
ม่วนนี่มักบายได้เบิดนี่
โอ้ดีดีครับ ให้อาหาร
คันให้บ่เลี้ยงคันให้เอาออก
คันให้ปล่อยออกเลยบัดนี้ครับเอาแต่ม่วนหูๆเนาะ
ปล่อยออกเลย เอาแต่ตัวหูไว้
โอ้หน้าเบิ่งเด้อหน้าเพิ่นเคร่งเครียดแฮง
บ่เฮาบ่อยู่คันเฮาไปธุระก็ใส่ลูกใส่หลานมาเคลียร์เขาก็เฮ็ดได้
<laughs> อ๋อเลี้ยงง่ายคักครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ต้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรเนาะครับโทรโทรมาถามเอาดีกว่าเนาะครับเนาะ
เที่ยวเอ่อจอบมึงเอา โทรมาถามเอา
อ่าตัวละแปดร้อยครับ ออกนมเนาะพ่อเนาะ
ออกนม
ออกนมแปดร้อยครับเอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับ สายพันธุ์เหมยซานนะครับ พ่อพันธุ์เป็นของพระเทพครับพี่น้อง สูงยาว
ประเทศหมูพระราชทานมา
อ่า ลูกนี่ก็มุกเนาะครับเนาะเบิ่งเด้อลูกเขานี่ม่วนที่เอาไว้นะครับนี่
มุกดีอยู่
มุกมุกครับโอ้ยนี่ซ้ำนี่ถ้าแม่นขายจักบาทครับนี่ โดยธรรม
สามพัน
สามพัน
เนี่ย
อืมประมาณนี้เนาะหมูแม่สาว
ประมาณหมูกำลัง
อ่าหมูหมูกำลังเป็นสาว
หูตกปิดตา
อ่า
<laughs> บางอายบางอายได้หูนี่
เบิ่งเด้อครับ อืมหูตกดีแห้งครับพี่น้อง เบิ่งเด้องามงาม เลี้ยงง่ายเนาะครับเนาะ
เลี้ยงง่าย
หลักๆบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยบ่ฮ้องบ่ครับฮ้องฮ้องดีบ่
มี ฮ้องยามมื้อเช้ายามคันหมู่หมู่พาฮ้องก็ฮ้องคันหมู่บ่ฮ้องก็นอนเฉยซี้ล่ะ
อืม เขาฮ้องยามมัน
ยามเพิ่นอยากเหี่ย
กินเหงื่อ โอ้เช้าแลง
หิวเหี่ยเช้าแลง
ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ฮอดเวลาฮอดเวลาจะฮ้องคันบ่ได้กินฮ้อง
อืม ก็ธรรมดาของหมู
คันกินแล้วก็นอนเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะ
โอ้หูตกดีแฮง
ว่าสิขยายคอกเพิ่นออกอีก
<laughs> สุดยอดเด้อครับ นี่แหละครับพามาเบิ่งนะครับหมูเหมยซานเลี้ยงง่ายๆผู้ใดอยากได้ก็จังติดต่ออีพ่อเพิ่นเข้ามานะครับผมสิถิ่มเบอร์โทรไปให้เด้อครับเด้อ อ่าก็จังเข้ามาพูดคุย อ่าเบิ่งนะครับว่ามันเลี้ยงง่ายส่ำใดมาเห็นก็ต้องตกใจแล้วครับเพราะว่าหมูมันบ่ดื้อ
<laughs>
<laughs> เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ
สารพัดสัตว์เลยอยู่นี่
อ่าครับผม อ่าผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาซ้ำว่าได้เลยครับเด้อราคากันเองครับแปดร้อยนะครับออกนมแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เราเขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับขอบคุณอีพ่อครับที่หนึ่งครับผม
ครับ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 
สวัสดีครับ